ตอนแรกฉันคิดว่านายเชื่อมัน
ไอ้ติน เดี๋ยวก็ตบหัวหลุดเลยพูดอะไรเนี่ย
ทุกคนที่ได้คุยกับพี่ฉัน ก็เชื่อมัน แล้วก็ทิ้งฉันไปหมด
แล้วกูบอกอย่างกูเชื่อ กูแค่อยากรู้ ว่าคลิปอันนั้นคืออะไร กูไม่ต้องการที่แบบจะโยนคลิปใส่หน้ามึงแล้วร้องไห้เป็นนางเอกหรอกนะ กูแค่อยากมึงอธิบายติน
หลังจากเรื่องนั้น ฉันก็ทำตัวเหลวไหล แต่ฉันไม่เล่นยานะ ใช่ ฉันจะนอนกับใครก็ได้ แต่ฉันไม่ได้เป็นแบบที่พี่ฉันบอก
ก็แค่นั้นแหละ เห็นไหมพอมึงอธิบายปุ๊บกูก็เข้าใจปั๊บเลย
ฉันขอโทษจริงๆนะ
มึงขอโทษกูเรื่องอะไรอ่ะ คนที่ขอโทษอ่ะไม่ใช่มึงนั่นเป็นพี่ชายมึงนู่น คนบ้าอะไรก็ไม่รู้ทำกับน้องได้ลงคอ พูดแล้วโคตรแค้นเลย มึงจ้องกูทำไมเนี่ย
ฉันรักนายนะ อย่าทิ้งฉันไปไหนนะ แคน
ติน จะมือออกไหมวะ ไม่เห็นหรอว่าเขินอยู่เนี่ย เออกูไม่ทิ้งมึงไปไหนหรอก อยู่อย่างเงี้ยแหละ กูเขินจนปวดขี้แล้วเนี่ย
แคน
ไอ้ติน กลางมหาลัยเลยนะ เดี๋ยวขี้แตก แค่นั้นแหละ
แล้วนะ เลิกทำให้เสียบรรยากาศ2 ต่อ 2นาทีได้ไหม
ได้ดิ เดี๋ยวกูทำบรรยากาศให้
แคน
ไม่ต้องเลย กูก็รู้ว่ามึงอยากทำ โอ๊ย
ก็ฉันชอบนายไปแล้วนี่
พูดดี เดี๋ยวกู service ให้ ติน
ให้เธอเป็นท้องฟ้าของฉันในยามฉันโบยบินเป็นดวงดาวนำทางของฉันในยามฉันหลงทาง ขอฉันขอเพียงเธอคอยกอดฉันไว้กลางคืนเหน็บหนาวขอฉันขอเพียงเธอเป็นความรักของฉันตลอด